สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ เป็นบรรยากาศค่ะ อยู่ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ บรรยากาศมาทำบุญใส่บาตร ตอนนี้นะคะ หลังจากทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็ต้องช่วยกันล้างถ้วยล้างชามเช็ดถ้วยชามค่ะ อยู่ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุ สาธุค่ะ
นักเรียน
<laughs> ว่าอย่างไรนอกจากเช็ดยัง เช็ดยัง ไปแล้ว เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้แบบ ไม่ยืมผ้าหน่อยโอ้ยเช็ดออกกล้องน้ำเพิ่นนั่นค่ะ <laughs> มาเอาบุญได้ค่ะร่วมทำบุญค่ะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุบรรยากาศล้างถ้วยล้างชามด้วยค่ะ อิ่มบุญค่ะ มาทำบุญวัดหรดีอิ่มบุญได้ค่ะ อิ่มบุญอิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญเพราะว่าเรากินข้าว
อิ่มบุญ เติมบุญเติมบารมีค่ะ อิ่มบุญได้บุญค่ะ ได้บุญด้วยได้ค่ะเด้ออยู่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้า ตอนนี้ก็เช็ดถ้วยเช็ดชามเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศค่ะ
นะ
มาทำบุญใส่บาตรค่ะ
ซ้อนรถวะ
วัดหรดีค่ะบ้านเพชรจังหวัดชัยภูมินะคะ
แต่ว่าจะอยู่เขารถนะ
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศการช่วยกันเช็ดถ้วยเช็ดชามนะคะอยู่ที่วัดค่ะ อิ่มบุญแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ตาซ่อนน้อยละ
อิ่มบุญแล้วค่ะ
เขาอยู่ตามตอกระเดา มันยาง เจ้าว่ามันเป็นไปใส่บ่กันบ่ได้
ค่ะ เติมบุญเสริมบารมีนะคะเด้ออยู่วัดหรดีตำบลบ้านเพชร
อันมันเฮ็ด จังซี่ อำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ อนุโมทนาสาธุสาธุไปด้วยกันนะคะ
มัน
ค่ะ
ปรากฏว่า
น้องจ๋าเห็นน้องจ๋าไหมน้องจ๋าคนสวยนะคะ ตอนนี้กำลังเช็ดอยู่นะเห็นน้องจ๋าคนสวยนะคะ สาธุสาธุค่ะ บรรยากาศ